โอ้ตั้งหลักสู้เลย ตั้งหลักสู้เราเลยดูสิ ตัวเบ้อเริ่มเลย พอเขาเห็นเราเขาตั้งหลักสู้เลย ปั๊บปั๊บเขาได้ยินเสียงเราเขาตั้งหลักสู้อยู่แล้ว เห็นไหมเห็นไหมเขาตั้งหลักเขาหันมาเขาจำเสียงเราได้ด้วย เดี๋ยวตอนเย็นลูกตอนเย็นตอนเย็นถึงจะได้กินอาหาร โอ้ตัวใหญ่มากตอนเย็นนะลูก เขาจำเสียงเราได้นะ เดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็นค่อยกินอาหาร โอ้ดีจำเสียงได้ ปลาธรรมชาติค่ะแต่ว่า เขาจะจำเสียงเราได้เพราะเอาอาหารให้เขาทุกวัน พอเขาได้ยินเสียงเราเนี่ยเขาก็จะหันกลับมาเห็นไหมคะ นี่มาดูอีกสามตัวนะคะ อีกสามตัวลอยมาอยู่เนี่ยเนี่ยลอยกัน สามตัวพ่อแม่ลูก อันนี้สามตัวนี้คือปลาตะเพียนหญ้าค่ะ อันนี้หลังบ้านนี่จะมีทั้งเต่าทั้งปลาทั้งนกทั้ง เอ่อโอ้ยสารพัดนะคะเยอะมากนะคะเขาก็จะมาอยู่อย่างนี้เลยให้เราเห็น เขาไม่ยอมไปเลยเขาได้ยินเสียงเราเขาคิดว่าเราจะเอาอาหารมาให้เขา ยังลูกยังตอนเย็นๆนะลูกนะตอนเย็นๆเดี๋ยวตอนเย็นเอาอาหารเอาเอาขนมปังมาให้นะ ตอนเย็นๆจ้าดูสิเขาคุ้นเคยกับเราไง เขามารอเราเลยนะ พอเขาเห็นเราเขาหันหลังกลับมาปั๊บเลยรอจังหวะน่ารักเนาะ แม้แต่ปลาเขายัง รู้ว่าใคร อ่าเอาอาหารมาให้เขาดูสิ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสู้ผู้สู้คนสวัสดีเอ่อตอนย่ำเย็นวันเสาร์ค่ะเอาผู้ใดมายางอยู่นี่เนี่ย โอ้ ฮัลโหล Hello, hello. What are you looking for?
Checking everything out.
You looking for me? สามีจ้ะ บรรยากาศหลังบ้านกับพี่น้องตอนเย็นๆนะจ้า ตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วจ้า แต่ว่าอันพระอาทิตย์เพิ่งจะตกดินจ้า ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ มีอยู่ก้อนเมฆอยู่ก้อนหนึ่งอะพี่ ตอนมีแค่นั้นนะพี่น้องก้อนเมฆท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ ไปพี่น้องเบิ่งอีเกิ่งเด้อจ้า อีเกิ่ง อีเกิ่งมันคือสว่างไสวที่แต่มื้อนี้เบิ่งแหน่อีเกิ่งเด้อจ้า อีเกิ่งเกือบเต็มดวงจ้า กันขึ้นฮอดกันกัน ผู้อยู่ฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อกันขึ้นฮอดกับปูนาเด้อจ้าก็เบิ่งอีเกิ่งเด้อจ้า อีเกิ่งดวงเดียวมองเห็นกันทั่วโลกเด้อจ้า ส่งความคิดถึง ไปถึงเมืองไทย <laughs> You like my song, Daddy? <laughs> บรรยากาศยามเย็นค่ะ You remember that water?
Oh, extra water.
I told you I left it over there. Extra water. ลมบอยบอยกับพี่น้องไปเครื่องบินพุ่นแล่นเหี่ยวยาวเหี่ยวยาวมีแต่เครื่องบินเด้อค่ะพุ่นนั่นฟังนั่นก็เครื่องบินเห็นบ่ค่ะแป๊บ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 อยู่นั่นนี่ตรงนี้อีกค่ะนี่นี่แป๊บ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 นี่ก็เครื่องบินจ้ะเห็นบ่คะเครื่องบินแล่นอยู่นะคะอ่า the bugs fly you again. อันผัวข่อยว่าแต่ข่อยถ่ายรูปหม้องกล้องหม้องใดก็มันมันย่างตัดกล้องหัวเพ้อเว้อเต็มกล้องพี่น้อง เงียบเงียบพี่น้องยามมื้อแลงมา เงียบมิดจีหลีเด้อพี่น้อง มื้อวานนี่ฝนฟ้าครึ้มมาแต่ว่าหั้นบ่ตกอะ ตกอยู่ดอกมาลอกปอกแป๊กมาลอกปอกแป๊กแล้วก็ลายหนีไป ฝนนี่ แต่ว่า
Looking good, man.
อือฮึแต่ว่ามื้อก่อนนี่โอ้ยฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นพู้นล่ะเดะบ่ฝนตกบ่ฝนบ่ได้ตกมาเป็นหลายเดือนเลยพี่น้อง แต่ว่าเวลาตกทีก็ตกเบิดมื้อแต่ว่าตกไคแหน่มันบ่ร้องฟ้าบ่ร้องตกเงียบ ตกนิสัยดีค่ะฝนตก โอ้ยมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งอีหลีพี่น้องเอาบรรยากาศยามเย็นจากอเมริกามาฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้า สุขสันต์เมืองไทยก็ตอนนี้ก็จะน่าประมาณแปดโมงกว่าเนาะแปดโมงครึ่งเนาะแปดโมงครึ่งเนาะอยู่อเมริกาก็ทุ่มสองทุ่มครึ่งเด้อค่ะพี่น้อง